พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาหาความรู้เป็นคู่มือ ท่านผู้ชมไปฟังบทกลกันต่อเอาเองกันครับ ห่างหายไปนานพบกันต่อในรายการ RRLTV ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่เป็นบทความที่ผมประทับใจ จึงอยากนำมาเสนอให้ผู้ชมได้ฟังบ่อยๆ เพราะมีความหมาย และได้ความรู้ในการทำงานของตำรวจ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ใช้สอนนักเรียนนายร้อยตำรวจ หากท่านผู้ชมได้ฟังจนจบก็จะรู้วิธีการเรียนการสืบของนายร้อยตำรวจกันครับ หรือท่านผู้ชมไม่ควรนำไปใช้ในทางที่ไม่ดี ในการแก้ทางการสืบนะครับ เด็ดปีกมังกรตอนที่หนึ่ง ประสบการณ์ขับด้ามปืน ยอดนักสืบผู้การเอลวิส ท่านทราบหรือไม่ ต่างชาติมาก่ออาชญากรรมในบ้านเราจำนวนมาก คงนึกว่าระบบป้องกัน และการติดตามของเรากระจอก คดีเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นการประกอบอาชญากรรมของวายร้ายจากจีนแผ่นดินใหญ่ มีการวางแผนเป็นอย่างดีหลอกล่อตบตาเจ้าหน้าที่ แต่ก็ไม่พ้นฝีมือตำรวจไทย การสืบสวนแกะรอยติดตามคนร้ายคดีนี้ นับว่าฝีมือชั้นเซียนทีเดียว ประเทศไทยเป็นแหล่งลี้ภัยซุกซ่อนตัวของเหล่าอาชญากรข้ามชาติ คนร้ายหลายสัญชาติ กระทำผิด แล้วหลบหนีเข้ามาอยู่ในเมืองไทย รวมทั้งปัญหาคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง เข้ามาแย่งอาชีพคนไทย ระบบการตรวจสอบของเรายังไม่มีประสิทธิภาพ ขาดความร่วมมือจากประชาชนในการที่จะช่วยสอดส่อง เป็นหูเป็นตา แจ้งข้อมูลเบาะแส เวลาเดียวกันประเทศเราอาแขนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ หากอาชญากรข้ามชาติ หลบหนีเข้ามาอยู่เมืองไทย แล้วทำตัวดีๆ อยู่เงียบๆไม่สร้างปัญหา รับรองได้อยู่สบายๆ ต่างชาติในประเทศไทย แบ่งพื้นที่กันอยู่และทำมาหากินแต่ละชาติสังคม จะอยู่ในกลุ่มของตัวเอง ไม่รุกรานก่อเรื่องในแดนของชาติอื่น ในกรุงเทพ ย่านซอยนานา ถนนสุขุมวิท เป็นกลุ่มมิสเดิลอีส พวกอาหรับ อิรัก อิหร่าน ย่านพัฒนพงศ์ ถนนสีลม และซอยคาวบอยถนนสุขุมวิท จะเป็นพวกฝรั่งชาติต่างๆ พวกคนดำ จะอยู่แถวหลังโรงแรมอินทาย่านประตูน้ำ ญี่ปุ่น อยู่แถวถนนธนิยะหัวถนนสีลมสุรวงศ์ พวกเกาหลี รวมกันอยู่คอนโดสูง เจ็ดถึงแปด แท่ง ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แถวถนนพระรามสาม ต่างจังหวัดก็เช่นเดียวกัน ที่พัทยาภูเก็ตและจังหวัดอื่นๆ ท่านผู้ชมอยากมีแฟนหรือสามีเป็นสัญชาติไหนก็ลองนำไปพิจารณาดูและย้ายถิ่นฐานไปอยู่แถวนั้นนะครับ อาจจะได้พบเจอคนเหล่านั้น มีคนต่างชาติ อยู่เกือบจะทุกๆจังหวัด ส่วนพวกกุมารจีน หรือจีนแผ่นดินใหญ่ จีนฮ่องกงไต้หวัน จะผสมปนเปอยู่ไปทั่ว จีนสัญชาติไทยกับจีนสัญชาติต่างด้าวในบ้านเรา มีลักษณะคล้ายคลึงกัน แยกไม่ค่อยออก หากพูดภาษาไทยได้ แม้จะชัดบ้าง ไม่ชัดบ้าง ไม่มีทางรู้ได้เลย คนต่างชาติเหล่านี้ ขยันขันแข็ง ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินสร้างฐานะ พาลูกหลานญาติพี่น้องเข้ามาอยู่ในเมืองไทย แต่ก็มีบางพวก เข้ามาประกอบอาชญากรรม ส่วนใหญ่เป็นแก๊งคนจีน บรรดาสื่อ ขนานนามพวกนี้ว่า แก๊งมังกร ตำรวจมีหน้าที่ ติดตามไล่ล่า จึงเป็นที่มาของ เด็ดปีกมังกร เรื่องนี้ เป็นตัวอย่างการสืบสวน จากข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่ผู้สืบสวนไม่มองข้าม นำไปสู่การคลี่คลายคดีได้สำเร็จ เป็นกรณีศึกษาที่ใช้สอนในโรงเรียนการสืบสวน เป็นคดีตัวอย่างที่คนร้าย วางแผนหลอกล่อตำรวจ ผู้สืบสวนเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ เหลือเชื่อจริงๆ ถ้าท่านติดตามท่านจะชื่นชมในความเก่งกาจของตำรวจไทย และท่านก็จะกลายเป็นนักสืบชั้นเยี่ยมไปด้วย เหตุการณ์คนร้ายปล้นร้านทองแม่มะลิ ปากซอยอุดมสุข ท้องที่สน.บางนาเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว เคยเป็นข่าวใหญ่ บนหน้าหนังสือพิมพ์ พฤติการคนร้ายอุกอาจมาก เข้าปล้นเวลากลางวัน ประมาณบ่ายสี่โมงเย็น ในขณะที่ผู้คนพลุกพล่าน การจราจรคับคั่ง คนร้ายได้ใช้อาวุธปืน ยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ โดยชายคนร้ายสามคน มีอาวุธปืนทุกคน คนหนึ่งใช้อาวุธปืนลูกซองยาว อีกสองคน ใช้อาวุธปืนพกสั้น คนร้ายทำงานเป็นทีม เข้าขากันได้เป็นอย่างดี สิ่งที่จะเล่าในต่อไปนี้ เรื่องเล็กๆน้อยๆล้วนเป็นร่องรอยคนร้ายทั้งสิ้น โปรดสังเกต เริ่มจากคนร้าย ลักษณะเป็นคนจีนสามคน เดินเข้าไปในร้านทอง เข้าไปในลักษณะธรรมดาแบบมืออาชีพ ท่าทางไม่รุกรน ไม่เหมือนโจรคนไทยบางราย ที่เข้าไปแล้วมีอาการประหม่า เสียงสั่น มือที่ถือปืนก็สั่น น่ากลัว กลัวว่าอาวุธปืนจะลั่น หรือยิงโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่แก๊งจีนคนนี้ แสดงว่าเขาผ่านงานมาโชกโชน ชายจีนสามคน เดินเข้าไปในร้าน เกือบจะพร้อมๆกัน คนหนึ่ง ไปยืนที่เคาน์เตอร์ตู้ทอง มองดูรูปพรรณลักษณะ สนใจจะซื้อ พนักงานขายทอง เข้าไปบริการชายจีนคนแรกพูดว่า ขอดูทอง สังเกตนะครับ คำพูดของคนจีน มักจะไม่มีหางเสียงหรือถ้อยคำ ถ้าเป็นคนไทย หรือจีนที่อาศัยอยู่เมืองไทย จะพูดว่า ขอดูทองหน่อยครับ หรือ ขอดูทองเส้นนี้หน่อย ลองพูดตามและสังเกต คนจีนแผ่นดินใหญ่จะพูดสั้นๆห้วนๆ ขอดูทอง ถ้อยคำพูดของคนร้าย เป็นประโยชน์ในการสืบสวนทั้งสิ้น พนักงานขายทอง ก็นำทองรูปพรรณออกมาให้ดู เวลาเดียวกันชายจีนสองคน ก็เดินดูทองในตู้โชว์ต่างๆ ต่างคนมิได้มีท่าทางพิรุธอะไรเลย และแต่ละคนไม่ได้สนใจซึ่งกันและกัน ทันใดนั้น ชายจีนคนที่ขอดูทอง ก็ชักอาวุธปืนพกออกมาจากเอว พูดสำเนียงแบบคนจีนเพิ่งหัดพูดภาษาไทย ว่า นี่ นี่ปล้น ปล้น นี่ปล้นนะ สำเนียงการพูดขู่ไม่ได้ขึงขังน่ากลัว แต่ปืนที่แกถือจ่อเนี่ย น่ากลัวยิ่งกว่า ทันทีที่มีเสียงพูดคล้ายกับเป็นเสียงสัญญาณ คนจีนอีกคนหนึ่ง ก็กระตุกปืนพกออกมาจากเอว กระโดดแผวข้ามตู้ทอง ที่เป็นเคาน์เตอร์ เข้าไปยืนด้านใน ซึ่งเป็นที่สำหรับพนักงานขาย แล้วชายจีนผู้นี้ เอาด้ามปืน ทุบกระจกตู้โชว์ รวบทองรูปพรรณคล้องเข้าข้อมือ ลักษณะการกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ ตู้ทองอย่างรวดเร็วคล่องแคล่ว คล้ายกับคนมีวิชาตัวเบา เวลาเดียวกัน ชายจีนอีกคน ก็กระตุกอาวุธปืนลูกซองยาว ซึ่งพี่แกเก็บเอาไว้ในเสื้อ ที่ปล่อยชาย คลุมเอวกางเกง ยืนส่ายกระบอกปืน ไปยังพนักงานที่อยู่ในร้าน ขณะนั้น มีเพียงพนักงานขายอยู่สองคน ลูกค้าอื่นๆไม่มี คนร้ายสองคน ช่วยกันกวาดทองรูปพรรณไปได้ น้ำหนักรวมทองหนึ่งร้อยห้าบาท ราคาทองคำในขณะนั้น น้ำหนักบาทละ ห้าพัน รวมเป็นเงินมูลค่าของทองก็ประมาณ ห้าแสน สองหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเป็นสมัยนี้ ก็ลองเอา สองหมื่นเก้าพัน คูณดู คนร้าย ปฏิบัติการอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาที ก็ล่าถอยออกไปอย่างจุดที่จอดรถยนต์บริเวณใกล้เคียง คนร้ายขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว ขณะนั้น สิบตำรวจโทวินัย ตำรวจจราจรสน.บางนา แต่งเครื่องแบบขับขี่รถจักรยานยนต์ ตรวจการจราจรผ่านมา คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงไปที่ สิบตำรวจโทวินัยหนึ่งนัด กระสุนปืนไม่ถูกเป้าหมาย เข้าใจว่า คนร้ายยิงขู่เพื่อสกัดกั้นการติดตาม ซึ่งก็ได้ผล สิบตำรวจโทวินัยในขณะนั้น ไม่ทราบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น หยุดรถเข้าที่กำบัง ทำให้คนร้ายขับหายไป ในกลุ่มยวดยานที่กำลังคับคั่ง สิบตำรวจโทวินัย จับทะเบียนรถคนร้ายได้ หลังจากทราบว่าเป็นเหตุอะไรแล้ว จึงได้แจ้งเหตุเข้าศูนย์วิทยุ ให้ช่วยสกัดจับ การสกัดจับคนร้ายของตำรวจนครบาลมีประสิทธิภาพมาก มีแผนสำหรับการสกัดจับ โดยเฉพาะ ในยามปกติ จะมีการซักซ้อมแผนอยู่เป็นประจำ โดยจะมีสถานการณ์สมมติขึ้น เช่น มีเหตุคนร้ายชิงทรัพย์ ใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะหลบหนี ให้รายละเอียดเกี่ยวกับ รถพาหนะของคนร้าย และเส้นทางที่ใช้การหลบหนี เบื้องต้น เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ข้อมูลสถานการณ์ ถูกแจ้งจากสายตรวจ หรือพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ เข้าสู่วิทยุ ของสถานีตำรวจท้องที่ จากนั้นจะส่งต่อเข้าศูนย์วิทยุผ่านฟ้า เป็นศูนย์รวมของตำรวจนครบาล ศูนย์วิทยุผ่านฟ้า จะกระจายข่าวไปยังทุกสถานีตำรวจนครบาล สั่งการให้สกัดจับ ซึ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะมีตำรวจสายตรวจทั้งรถยนต์และจักรยานยนต์ ตระเวนตามถนน ตรอกซอกซอย สนละห้าคันเป็นอย่างน้อย สายตรวจพวกนี้ รับข้อมูลจากวิทยุ แล้วคอยตรวจตราสอดส่องในพื้นที่ของตน และศูนย์วิทยุผ่านฟ้า ยังมีหน้าที่ประสานไปยังศูนย์วิทยุปทุมวัน ซึ่งเป็นศูนย์รวมของตำรวจแห่งชาติ ข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกกระจายไปยังทั่วหน่วยงานที่ปฏิบัติทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทางหลวง ตำรวจภูธรทุกภาคจะทราบหมด จะเห็นว่าประสิทธิภาพในการสกัดจับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีคนร้าย หรือรถถูกโจรกรรม หากมีการแจ้งเหตุอย่างรวดเร็วชัดเจน เจ้าหน้าที่ก็จะสามารถจับกลุ่มได้ทันท่วงที ถ้าท่านผู้ชมฟังถึงจุดนี้ ถ้ายังคิดที่จะออกปล้น ก็จงสำนึกไว้เสมอว่า ไม่น่าจะรอด ตำรวจท้องที่ ตำรวจกองสืบสวน เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน ตลอดจนผู้บังคับบัญชาระดับสูง ไปสอบสวนและตรวจสถานที่เกิดเหตุ สายตรวจนครบาล ทุกสน.ได้รับคำสั่งให้ตรวจรถพาหนะของคนร้าย พวกเราคาดว่าคนร้ายจะทิ้งรถไว้ในซอยใกล้ๆกับที่เกิดเหตุแล้วเปลี่ยนไปนั่งรถคันอื่น เพื่อป้องกันการสกัดจับ ไม่มีใครคิดเลยว่า คนร้ายจะใช้เส้นทางด่วน คิดว่ายังไง คนร้ายก็คงไม่กล้า เพราะทางด่วนมีช่องบังคับเก็บเงินค่าผ่านทาง อาจจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยตรวจพรบที่หมดอายุ ถ้าโชคดีหน่อย ก็โดนสองร้อย หรือโชคร้ายหน่อยก็ต้องไปปรับที่สถานี หมายถึงโดนความเร็วเกินกำหนดสองร้อยนะครับ แต่ผิดคาด คนร้ายหลบหนีขึ้นทางด่วนสุขุมวิทหกสิบสอง แล้วนำรถไปจอดทิ้งไว้บนทางด่วนใกล้ทางลงถนนเพชรบุรี เชื่อไหมครับ ตำรวจนครบาลไม่มีช่องทางประสานตรงไปยังด่านเก็บเงินเลย ผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้น่าจะมีแล้วเท่าที่เห็นกัน เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน ไปตรวจหาร่องรอยหลักฐาน ที่รถยนต์คนร้ายพบว่า คนร้ายทิ้งอาวุธปืนลูกซองหนึ่งกระบอก เสื้อเชิ้ตแขนยาวสองตัว กางเกงขายาวหนึ่งตัว ไว้ที่รถยนต์คันดังกล่าว เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน ตามไปเก็บร่องรอยลายนิ้วมือคนร้ายที่รถ ตรวจสอบแล้ว อาวุธปืนและเสื้อผ้าที่คนร้ายทิ้งไว้ เป็นอาวุธปืน และเสื้อผ้าที่คนร้ายที่ใช้ปฏิบัติการในวันนั้น ตรวจรถทะเบียนที่คนร้ายใช้เป็นพาหนะ ปรากฏว่าเป็นรถยนต์ที่ถูกโจรกรรม โดยเจ้าของรถได้แจ้งหายไว้ที่สน.จักรวรรดิ การสืบสวนเริ่มเข้าสู่ทางตัน พวกเรารู้ว่าเจอมืออาชีพเข้าแล้ว เรื่องราวยังมีอีกยาว เพื่อเป็นการไม่ให้คลิปยาวเกินไป พบกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ